สวัสดีครับ ผมซันนี่อธิราชนะครับ จากช่อง UX Channel ครั้งก่อนเรารีวิวหูฟังของ PlayStation Go ไปนะครับ วันนี้จะมารีวิวโน้ตบุ๊กของ level ห้าสิบเอ็ด เป็นรุ่น เอ็กซ์ พี สิบห้า แซด นะครับ ตัวนี้จุดเด่นแรงมากเลยนะครับ เป็นเป็น ซี พี ยู ไอ เซเว่น รุ่นนี้แรงมากเป็นตัว หกแปดสองศูนย์ เอช เค นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้จะ เหมาะมากสำหรับการเล่นเกมแล้วก็ทำงานทั่วไปนะครับ ไม่ใหญ่มากและไม่เล็กไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวเครื่องทั้งหมดกันเลยนะครับผม สำหรับสเปคของเจ้า เอ็กซ์ พี สิบห้า แซด ตัวนี้จะมากับ Intel ไอ เซเว่น หกแปดสองศูนย์ เอช เค Quad Core ความเร็วอยู่ที่ สามจุดหก กิกะเฮิรตซ์ มี Heat Pipe สอง เส้น การ์ดจอแยก ของ GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ เอ็ม RAM จี ดี อาร์ ห้า ขนาด แปด กิก Heat Pipe สาม เส้น RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ แบบ แปด กิก ความเร็ว สองพันสี่ร้อย ความจุที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก เป็น เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี จอ สิบห้าจุดหก นิ้วแบบด้าน ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี และทั้งหมดนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่น ต้นๆ นะครับ โอเคครับผม งั้นเรามาชมตัว body ของ เอ็กซ์ พี สิบห้า แซด กันดีกว่านะครับ ตัว body ส่วนฝาบนจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม แต่แต่ข้างล่างนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ มีช่องน็อตให้ไขได้ง่ายมากเลยครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องลมนะครับผม มีพัดลมสามตัวนะครับ ก็จะมีด้านหลังตรงนี้อีกอันหนึ่ง เป็นพัดลม น้ำหนักก็ พอพอใช้ได้อยู่นะครับ มาดูที่พอร์ตด้านขวาของโน้ตบุ๊กกันนะครับ ก็จะมี พอร์ตเสียบลำโพง พอร์ตเสียบไมค์แล้วก็หูฟังนะครับ นี่ก็จะเป็น เอส ดี card นี่จะเป็นช่องซิมการ์ด สามารถสั่งได้จากบริษัทนะครับ บางรุ่นจะไม่มี แล้วก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สาม สอง พอร์ต แล้วก็ Ethernet นะครับ แล้วตัวนี้เป็น Kensington Lock นะครับผม มาดูด้านหลังกันนะครับ พอร์ตเสียบ เอ ซี adapter นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี สาม อีกช่องหนึ่งด้านหลัง ด้านซ้ายก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สาม แล้วก็ Thunderbolt สอง พอร์ตนะครับผม ส่วนข้างหน้าครับ ก็จะมีเป็นไฟนะครับ โชว์ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้คีย์บอร์ดก็มีแป้นภาษาไทยนะครับ มี backlit ปรับแสงได้สามระดับ นี่ นะครับผม สำหรับสีของ backlit keyboard เราอยากได้สีอะไรสามารถสั่งได้ที่บริษัทนะครับผม นี่จะเป็นสีขาว สำหรับ trackpad นะครับ ตัวพื้นผิว ก็ลื่นไม่ฝืดมากนะครับ ใช้ง่าย แล้วก็จะมีปุ่มสองปุ่มนะครับ กดง่ายกว่าสำหรับจะเป็น integrate นะครับผม ก็ตาม สไลด์ได้ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามา test sound แล้วก็จอนะครับผม เริ่มจากซาวก่อนเลยนะครับ จอนี้ครับสีดำเป็นดำนะครับผม ไม่มี noise มานะครับ ครับก็ที่ test มา sound ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test เกม Counter Strike Global Offensive กันนะครับผม เริ่มแรกเลย สำหรับการ์ดจอ เก้าแปดศูนย์ แล้ว ผมว่าเรื่องแค่เกมแค่นี้ชิวๆครับ ดูนะครับผมทุกอย่างปรับ High หมดเลยนะครับ นี่ก็ตั้ง auto ไว้ให้แล้วนะครับ High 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 Anti Aliasing Enable นะครับ นะครับ โอเค เรามาเล่นกันนะครับ ลื่นมากครับผม แต่พอดีไม่ได้ลง driver เมาส์ก็เลยไม่ค่อยถนัดนะครับ อ่า อ้าว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาคืนก็ได้ ครับ อืม ก็โดยภาพรวมนะครับสำหรับ Counter Strike Global Offensive นี่ถือว่า ชิวๆมากครับสำหรับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ การเล่นนี่ถือว่าไหลลื่นมากครับผม เอามาลองดูกับ .A สอง นะครับ อย่างแรกเลย ตั้งค่า ภาพนะครับ Rendering นี่ best looking เลย Advanced นี่เต็มหมดเลย Shadow Quality Ultra Advanced Setting หนึ่งพันแปดสิบ พี Border Window เป็น Full Screen Apply โอเค เริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่า โอเค เอาเลย ฆ่ามัน
Behold! With alacrity. Don't run!
ครับผมก็ ลื่นนะครับสำหรับ เอ สอง ภาพก็สวยนะครับ นะครับก็หลังจากที่เราได้ชมการรีวิวในการใช้งานของเจ้า XP สิบห้า แซด ตัวนี้ครับก็บอกได้เลยว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างคุ้มกับราคามากเลยทีเดียวครับ ที่ได้มากับ Intel ไอ เซเว่น แล้วก็ จี ที เอ็กซ์ เก้าแปดศูนย์ ซึ่งแรงมากคุ้มที่สุดสำหรับราคา เจ็ดหมื่นสองพัน ตัวนี้ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสุดนะครับผม เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับผม และสำหรับคนที่ มองหาโน้ตบุ๊กที่ใช้งานได้ดีและดีไซน์สวยผมว่าอาจจะผิดหวังนิดนึงกับตัวด้านดีไซน์ครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างธรรมดาไปหน่อย จะเรียบ เพราะว่าจะ เขาจะเน้นการใช้งานมากกว่านะครับ ก็ ถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กที่เน้นเล่นเกมพกพาแล้วก็ไม่หนักเกินไปนะครับ นี่เลยนะครับ level ห้าสิบเอ็ด XP สิบห้า แซด นะครับ และผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ level ห้าสิบเอ็ด ที่ ให้เราได้นำรีวิวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ